จ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้า จ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าโอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Cabal Ultimate Combo นะครับเดี๋ยวมีโค้ดมาแจกด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอาชีพก่อนนะครับ อย่าง Blader ก็จะมีการโจมตีรวดเร็วและ damage ที่รุนแรงมากนะครับต่อไปเป็นส่วน Frost Shield ก็เป็นอาชีพที่ลงดันง่ายสุดในเกมแล้วก็อันนี้ปุยผู้เล่นถามบอกว่าอาชีพไหนง่ายสุดมีขออนุญาตตอบเลยว่า Frost Shield ครับลงดันง่ายสุดไม่ต้องทำของเยอะนะครับ ต่อไปในส่วน Frost Blade นะครับมีทั้ง damage แล้วก็เวทมนต์ที่รุนแรงมากนะครับได้ทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับต่อไปในส่วน Gladiator ก็เป็นสายลงดันเหมือนกันแต่ว่าหมีว่า Frost Shield เก่งกว่า มันไม่ต้องทำของเยอะนะครับ ต่อไปในส่วนสายยิงไกลก็มีในส่วน Wizard Frost Archer ซึ่งสายพวกนี้เราทำ quest ข้างนอกดีเพราะมันยิงไกลครับมันแย่งมอนง่ายต่อไปในส่วน Frost Gunner นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Dark Mage นั่นเองเป็น damage แรงหมดเลยนะพวกนี้นะครับยิงระยะไกลก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกแต่ถ้าลงดันง่ายสุดหมีก็บอกได้เลยว่า Frost Shield ง่ายสุดแล้วหาของง่ายโอ้เกมไม่มีระบบ auto เลยนะหมีพยายามดูแล้วมันไม่มีจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวผู้หญิงเลยแล้วกัน เกมนี้ชุดมันเซ็กซี่ครับตัวผู้หญิงนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งชื่อก่อนนะครับผม เย้ตั้งชื่อได้ครับปกติหมีตั้งเดี๋ยวนี้หมีพิมพ์ชื่อหมีไม่ค่อยได้นะ มันชอบมีคนแกล้งหรือไงไม่รู้มาเอาชื่อหมีไปอะไม่เข้าใจช่างมัน เดี๋ยวขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ภาพในเกมก็ค่อนข้างสวยงามมากครับสวยว่ามือถือ เดี๋ยวขออนุญาตแจกหนึ่งโค้ดเดี๋ยวหมีพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะมันต้องใส่ผ่านเว็บนะครับจะมีของรางวัลแจกเยอะแยะเยอะแยะมากมายก็เป็นอะไรที่ช่วยผู้เล่นใหม่ได้เยอะนะครับเพื่อนๆก็ มาลองดูแล้วกันนะครับ โอ้โหเซ็กซี่จริงๆเห็นกางเกงในเลยนะครับโอ้โหเนี่ยแหละตัวผู้หญิง Cabal เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อไปก็เกมนี้ต้องบอกว่าไม่เนี่ยเห็นป่ะหมีพยายามกด quest แต่มันไม่เดินเองนะก็อ้างอิงจาก Cabal ปกติเราต้องกดเดินเองทำเองอะไรเองหมดเลยคนเล่นมือถืออาจจะหงุดหงิดสักนิดนึงนะครับอันนี้อย่างของหมีเนี่ย หมีไม่ได้เล่นแนว เกม PC มา10กว่าปีแล้วมั้ง พอมาเล่นนี่แบบโอ้โหเลยนะแบบโอ้โหคุณนี่เราต้องเดินเองทุกอย่างเองหมดเหรอต้องบอกว่าเราติดพวกเกมมือถือเกินไปไงถูกป่ะพอมาเล่นเราไปเล่นไม่เป็นเลยนะเห็นป่ะ ต้องกดเดินเองคลิกเองนะครับในส่วนการเริ่มเล่นครั้งแรกก็ไม่มีอะไรครับให้เราทำ quest ตามเมืองเห็นป่ะมันจะมีเครื่องหมายเอ๊ะเครื่องหมายตกใจสีแดงเพื่อนๆก็พยายามวิ่ง quest ตามเมืองทำให้หมดครับ แต่ว่า quest มันก็ไม่ได้เยอะมากนะส่วนใหญ่ก็คือมันให้เราออกไปฟาร์มมอนก็คือตีเองทำเองไม่มี auto นะครับ ตามฉบับของ PC ขยันขันแข็งและตั้งใจ <laughs> อาจจะไม่เหมาะกับผู้เล่นสมัยนี้เท่าไหร่นะถ้าเกิดถามหมีอะแต่ว่าอันนี้แค่แนะนำทางทีมงานแบบอยากให้ปรับครับเป็นในส่วน auto quest ได้ไหมแบบอย่างน้อยก็กดที่ quest แล้วมันเดินไปเองอาจจะดีมากเลยจริงๆนะ ถ้าเกิดเป็นสมัย10 ปีที่แล้วก็มันก็ได้แหละแต่ถ้าสมัยนี้เราหมีว่ายากว่ะ ถ้าต้องมานั่งเดินเองไปสำรวจ quest เองอย่างเงี้ยโอ้โหอ่ะนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตมาสำรวจ quest ต่อนะครับในเมืองจะมีอยู่ประมาณ5 quest เสร็จแล้วเราต้องออกไปตีมอนให้ level up ถึงจะมี quest ตอนแรกหมีก็ทำ5 quest เสร็จแล้วหมีหา quest ไม่เจออ๋อปรากฏว่าอ๋อ1เลเวลมันก็จะมี quest ให้ทำอยู่แค่นี้เองนะครับมันไม่ได้แบบคือมันเน้นให้เราแบบออกไปตีมอนน่ะประมาณนี้นะครับนะหมีพยายามเปิดดูแล้วไม่มี quest แล้ว ฟอสชิลก็เป็นตัวละครที่สู้กับมอนข้างนอกเก่งนะแต่ว่าอาจจะแพ้พวก gunner archer อยู่เพราะว่าพวกนั้นมันยิงไกลมันแย่งมอนเราดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องลงดันนี่ฟอสชิลนี่มือหนึ่งแน่นอนนะครับฟอสชิลเราก็คุย quest ต่อเลยแล้วกันนะครับ มีขออภัยด้วยนะมีต้องปิดเสียงเพลงคาบานนะไอ้แต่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 โอ้ฟังแล้วคิดถึงมากเลยนะแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ไงก็เลยต้องเอาออกนะครับหมีลงมารอบนึงแล้วเฮ้ยเขาเต้นอะไรกันวะเฮ้ยอย่างงี้ต้องไปจ้าจ้าจริงเอ้ยเอ้า ไม่มีเดินค้างงั้นนะ เฮ้ย อยู่ดีติดก้อนหิน เหมือนโยกังเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดๆเลยนะไม่ได้เลยสูตรนี้ วิ่งเต็มที่แต่ตัวไม่ไปนะครับเท้าก็วิ่งอยู่แต่ก็ไม่เดินติดก้อนหินหรือเปล่าทำ quest ต่อครับประมาณ5 quest ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเวลแรกนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผีพยายามหา quest แล้วแต่มันไม่มีจริงๆนะเว้ย หมีก็คงจะต้องออกไปลุยแล้วครับตามชะตากรรม ของคาบาน <laughs> เช็คแล้วเช็คอีกนะครับ นั่นแหละหมีก็แค่อยากจะบอกว่าอย่างน้อยให้กด quest แล้วให้มันวิ่งไปที่ quest ก็ยังดีครับเชื่อหมีนะมันจะดีขึ้นเยอะเลย ไม่งั้นนี่แบบโอ้โหเราแบบ เดินเองนี่ก็แบบไอ้นี่แล้วนะเหนื่อยแล้วนะแล้วแบบไอ้นี่อีก แต่ถามว่าเล่นได้มันผีเล่นได้หมีไม่มีปัญหาหมีแค่บอกคนส่วนใหญ่ไงคนส่วนใหญ่หมีว่าคนที่เล่นเกมมือถือเขาติดกันแบบนั้นมากกว่าจริงๆนี่ครับเรามาในส่วนในการต่อสู้กับน้องกบหน้าเมืองครับ พอชิวต้องเอาหน่อยแล้วจังหวะนี้นี่ดาบแทงเขาติดบล็อกนี่ยิงปืน ฟอสชิวจะมี skill ระยะไกลอุ้ยทำไมมันกระตุกกระตุก ฟอสซิลจะมี skill ยิงเวทด้วยนะครับแรงค่อนข้างแรงนะครับไอพวกสายที่คำว่าฟอสอะมียิงไกลหมดแหละ โหยิงทีนี่ครับทิมเข้าให้เอายิงเข้าไปเอาทิมเข้าให้สี่ทีรู้เรื่องเลย นี่ทิมเข้าให้ เดี๋ยวมีขออนุญาตเก็บเลเวลให้อัพ1เลเวลก่อนแล้วกันไม่งั้นไม่มี quest มันไปต่อไม่ได้นะครับ โอ้คิดถึงสมัยก่อนนะที่ต้องแบบโอ้ยเมื่อก่อนตอน10 ปีที่แล้วหมีเล่น24 ชั่วโมง2 วันติดเลยนะไอ้พวกแนวพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ไหวครับเดี๋ยวนี้เริ่มมีอายุแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> ตรงๆเลยคือเริ่มแก่ขึ้นแล้วไงตามสังขารนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดให้เล่นทั้งวันทั้งคืนแบบเมื่อก่อนก็คงไม่ไหวแล้วแหละอ๋อ เดี๋ยวมีขออนุญาตตีต่อเลยแล้วกันครับจนกว่าจะอัพนะครับโอเคน้องกระต่ายนี่แน่น้องกระต่ายยิงหัวทิ่มนี่ดาบจิ้มเข้าไป ยิงเข้าไปเสียบเข้าให้น้องกระต่ายอย่าขัดอย่าขืน น้องกระต่ายบอกจะทำผมครับ นี่จิ้มแหลกไม่สนไม่ยั้งครับทิ่มเข้าไป ตัวหนึ่งได้ประมาณ 3% ได้มั้งถึง5เนี่ย โอ้โหตี30ตัวนี่คิดถึงเลยนะหูสมัยก่อนจำได้เลยตีมอนตัวหนึ่งได้ 0.1 ตีเป็นพันตัวต้องมานั่งกดเองด้วยนะ พอเรามาเล่นเกมโอ้โหถ้าค้างบ่อยขออภัยครับเล่น PC มันไอ้นิดนึงภาพมันไอ้นี่นิดนึงอะนะสวยนิดนึง นี่ทีมเขาให้ยิงกระสุนวิญญาณทีมอีกทีหนึ่งยิงกระสุนวิญญาณเฮ้ยจะอัพแล้วเย้ในสุดเราก็อัพคือเกมเนี้ยเราตี monster ปุ๊บเราก็ได้เลเวลเลยนะ EXP เลยนะมันไม่ต้องรอค่านะครับนี่แล้วก็เป็นในส่วนการอัพ status ที่คิดถึงเลยนะครับของ มือถือก็มีอัพด้วยว่ะ เอานี้ไม่มีคำแนะนำนะครับแล้วแต่เราเลยอยากจะอัพอะไรก็อัพก็อัพให้ใส่อาวุธได้แค่นั้นเองครับใส่อาวุธใส่เกราะได้ประมาณนี้นะครับ เราได้ส่วนอะไรรู้เปล่าแต่พอเรา level up แล้วเห็นไหมครับมันก็จะมี quest ทำแล้ว <laughs> แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องวิ่งไปเองเนี่ยแหละ ตอนนี้แหละครับเจ็บปวดที่สุดเลย น้องปูสู้เหรอน้องปูจะสู้เหรอ อย่างที่บอกครับ Force Shield มันถึกครับ Force Shield มันถึกโดนนิดหน่อย เฮ้ยทำไมเขาดาบอันเบลเลอร์ดาบเป็นแสงขนาดนั้นน่ะองค์ใส่หมีไม่ได้ไปใส่โค้ดน่าจะมีของช่วยเยอะนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตทำ quest สักนิดนึงก็เป็นการรีวิวระบบเกมต่างๆให้ดูแล้วนะครับก็ ใครที่ไม่เคยเล่น Cabal ก็ลองมาเปิดใจเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่รู้เขาจะไปแก้ระบบ auto quest หรือเปล่านะตอน open อ่ะถ้าไม่แก้เพื่อนๆก็สนุกแน่นอนครับวิ่งกันหา quest <laughs> สนุกสนานแน่นอนนะครับ ก็เป็นการรีวิวระบบต่างๆนะครับผมเดี๋ยวมีขออนุญาตเต้นจ้าจ้าจริงจ้าแล้วก็คงต้องจากลากันเป็นแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้าวจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าโอ้โอ้โอ้จ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้า <laughs> คุณมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย นั่นแหละเขามีคนเต้นครับหมีก็เลยขออนุญาตมาเต้นด้วยสักนิดนึงนะครับ วิธีการเต้นนะ ไม่สอนอะไรเล่นเกมกูมาสอนเต้นนะครับ สอนวิธีเต้นกดที่ชื่อตรงข้างบนเลยครับนี่เดี๋ยวมีสอนให้ดูนะครับเสร็จแล้วก็กดเต้นเลยครับจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้า จ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าเออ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 จ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าเออเออเออโอเคครับก็เป็นว่าเป็นการรีวิว Cabal Infinity เอ้ยไม่ใช่ Cabal Ultimate Combo นะครับอันนี้มีแจกโค้ดแล้วก็เอาโค้ดใส่เพจเลยครับอันนี้จะอยู่ใต้คอมเมนต์แล้วก็มีลิงก์โหลดนะครับก็เพื่อว่าขอให้คนเล่นเกม Cabal Ultimate Combo อย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวมีดูก่อนไม่รู้ว่าเปิดแล้วเดี๋ยวมีจะมา